าธุสาธุสาธุและคุณครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดพี่พรสวรรค์ดอกคำก็ลอดท้องช้างก็ขอให้พี่พรสวรรค์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไร ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนพบกับเราในช่องพลายทองคำในยามเช้าๆสวัสดีจ้ากันดาวเรืองจ้าสวยๆจ้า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 สวัสดีครับ เช้านี้บรรยากาศสดใสที่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางบ้านพลายทองคำนะครับ FC หลังจากฝนตกแล้วก็ ทำให้อากาศเย็นสบายเนาะเมื่อวานเราก็รับข่าวดีกันไปทั่วหน้าแล้วเนาะกับหลานสาวของพี่ทองที่ออกมาดูโลก เป็นที่เรียบร้อยกับแม่แป้งนะครับผมได้หลานสาวนะครับผมก็ขอขอบพระคุณกำลังใจดีๆ ขอแสดงความยินดีมากับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านเลยที่ร่วมแสดงความยินดีมานะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมสิ่งไหนดีๆสิ่งไหนที่เป็น คุณประโยชน์แม่แม่ FC ก็คอยดูแลคอย support คอย ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายทองคำนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมสำหรับเช้านี้เราจะมีกิจกรรมอะไรที่บ้านทองคำนะครับผม หลังจากทำความโอ้โหนุ่นพี่ทอง ดาวเรืองก็ขอพี่ทองก็ขอและ FC หลังจากทำความสะอาดเสร็จทั้งพี่ทองและดาวเรืองช่วงนี้อยู่คนเดียวเนาะแม่หน่อยไม่อยู่ นะครับ FC ก็จะพาแม่ FC ไปทำพิธีนะครับลอดท้องช้างให้กับพี่พรสวรรค์นะ ได้ตั้งอกตั้งใจ รอมานานแล้วตั้งแต่พี่ทองตกมันบอกว่ารอให้พี่ทองตกมันก่อนนะครับผมแล้วท่านจะมาทำพิธีลอดท้องตอนนี้พี่ทองหายแล้วก็ได้ บอกมาแล้วว่าพร้อมวันนี้นะครับผมได้เลิกวันนี้ เราก็จะไปทำพิธีให้กับพี่พรสวรรค์กันนะครับผม ว่าท่านขอพรอะไรมาบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูครับ FC เนาะ สิ่งดีๆก็ขอให้เข้ามานะครับ ครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำพิธีลอดท้องช้างให้กับพี่พรสวรรค์กันนะครับ FC เนาะ หลังจากทองหายตกมัน ท่านก็ตั้งใจมานานเดี๋ยวเราจะไปทำพิธี FC ก็ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมติดต่อมาได้โอ้พี่ทองอ้อนแล้วเดี๋ยวพี่ทองเดี๋ยวลอดท้องเสร็จจะมีรางวัลให้เดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้โอ้โห มาตามแล้ว ทำพิธีให้กับพี่พรสวรรค์ให้นะครับผม ถอยมาก่อนถอยมา เอานี่ มา ยังไงก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ มา สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 แด่คุณครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตาทวด เทวบุตรเทวดา พญาครุฑ สันพญาช้างเอราวัณ ผู้ทำกรรมทวดกรรม วันนี้ลูกจะทำพิธีลอดท้องช้างให้แก่พี่พรสวรรค์ดอกคำ ก็ขอให้ท่านจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีโชค มีลาภ เงินทองไหลเข้ามา มีคู่ครองที่ดีเด้อ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกๆ ประการเด้อ สาธุ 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 มา มา สาธุเด้อ ลอดท้องช้างก็ขอให้พี่พรสวรรค์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร พญาช้างใหญ่ไกลกาพ่อพลาย ทองคำกำจัดปัดเป่าไปเด้อ เคราะห์วันก็ขอให้เลื่อน เคราะห์เดือนก็ขอให้หนี เคราะห์ปีขอให้หาย ดับหายไป สูญไปในวันนี้เดี๋ยวนี้เด้อ ขอให้มีแต่โชค ขอให้มีแต่ชัย ขอให้มีแต่ความสุข ขอให้มีแต่ความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน กิจการการเงินการเงินการค้าขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกๆ ประการ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา มีคู่ครองที่สมบูรณ์แบบนะครับผม สาธุ สาธุ อิติปิโส วิเศเส อุเสเส พุทธนาเม อิเมนา พุทธตัง โส อิติโสตัง พุทธปิติ สาธุ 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 พรใดที่ว่าเลิศ พรใดที่ว่าประเสริฐ ขอจงบังเกิดแก่พี่พรสวรรค์ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ พี่ทองมา พี่ทองมา เคาะ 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 ก่อน เออ เคาะ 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 เออ เคาะ เคาะ เออ เคาะ เออ เออ ปะ เออ พอ ปะ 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 เออ ก็เสร็จพิธีแล้วนะครับ เสร็จพิธีแล้ว หลังจากพี่พรสวรรค์ดอกคำได้ทำพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC อ่ะ เดี๋ยวตอนหลังจากนี้ไปก็จะมีรางวัลมาให้พี่ทองกันนะครับ จะเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่รางวัลของพี่ทองก็มาแล้วนะครับ มีกล้วย กล้วย กล้วยหวานๆ หอมๆ นะครับผม ให้แก่พี่ทองนะครับ พี่ทองคนหล่อนะครับผม เออ หลังจากประสบความสำเร็จกับแม่แป้งแล้ว ต่อไปก็ขอให้ได้กับดาวเรืองนะพี่ทอง ตั้งใจทำงานหน่อยนะครับ แม่ๆ FC รออยู่นะครับ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม ครับ พี่ทองบอกครับ อะไรก็รับปากไปหมดนะ FC พี่ทองของเรา บอกอะไรรับปากอย่างเดียว แต่ว่าจะทำหรือไม่ทำนั้นเรื่องของพี่ทอง คงจะคิดในใจ แต่รับปากไว้ก่อน เพื่อจะแลกกับของโปรดที่ต้องการคือกล้วยนี่ไง <laughs> นะ ร้ายนะพี่ทองร้ายนะ โอ้โห แผนการอันเฉียบขาด บอกอะไรไม่มีครับว่าไม่รับปากนะ รับปากอย่างเดียว แต่รับปากเราจะทำหรือไม่ทำนั้นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ ปากครับ โอ้โห เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ อาปากครับ อาปาก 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 ดู หลังจากหายตกมันแล้ว เล่นยังไงก็ได้นะครับ เล่นยังไงก็ได้ พี่ทองเหรอ ดูนะครับ ขมับแห้งไปหมดแล้วนะ ขมับนี่มีออกนะ แต่ว่าบิ๊กจูนี่มีแบบเหมือนว่าเราคนที่ปัสสาวะไม่เสร็จนะ หยอดนิดๆหน่อยๆไป น่าจะเป็นระยะขั้นสุดท้ายแล้ว เพราะว่าขมับพี่ทองก็เริ่มแบบสนิทแล้วนะ เริ่มสนิทแล้ว เหลืออีกฝั่งซ้ายนิดหน่อย นิดหน่อย เอา หวีสุดท้ายแล้วนะพี่ทอง หวีสุดท้ายแล้วครับ หวีสุดท้ายแล้ว หวีสุดท้าย หวัดดีสวยๆหน่อย สวยๆ หวัดดี ไม่ใช่ ถอย สวยๆ ไม่ใช่ครับ ถอย โอ้ สวยๆไหม ถอย โอ้โห หิวแรง หิวแรง ได้สวยที่สุดได้ประมาณนี้ พี่ทองบอก ไม่ต้องเอาสวยกว่านี้แล้วนะ สวยกว่านี้พี่ทองไม่ทำแล้ว ขอให้พี่ทองกินก่อนเถอะ อาปากสูงๆ หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปป้อนดาวเรืองกันอีกทีนะ FC ไปป้อนดาวเรืองบ้างนะ พี่ทองกินเยอะแล้ว ให้ดาวเรืองบ้างพี่ทอง ดาวเรืองรออยู่นะครับ มาแล้ว มาแล้ว สาวตัวตึงคนสวย สาวตัวตึงคนสวย ถอย ถอย ดาวเรือง ถอย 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 ถอยเนี่ย ถอยก่อนครับ ถอยก่อน สวัสดีครับ สวยๆก่อน สวัสดีจ้า สวยๆ จ้า สวยๆ จ้า สวยๆ จ้าก่อน จ้า สวยๆ จ้า สวยๆ เออ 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 ดาวเรืองนี่ต้องป้อนปากเลยครับ ปากสูงๆ ฮึบ ฮึบ อร่อย อร่อย หวานหวานครับ กล้วยหวาน ชอบไหมครับ ชอบไหม จับสวยๆ ก่อน ส่ายหัวด้วย ส่ายหัวด้วย ส่ายหัว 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 โอ้โห โอ้โห ส่ายหัวดีๆ ก่อน ดีๆ ก่อน สวยๆ ก่อน สวยๆ เอ้ย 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 อ่ะ พี่ทองกินแล้ว โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ไหนส่ายหัวใหม่ ส่ายหัวใหม่ สวยๆ ส่ายหัวก่อน ส่ายหัวด้วย ส่ายหัวด้วย สวยๆ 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 เฮ้ย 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 โอ้โห น่ารัก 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 อ่ะ หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว หมดแล้วครับ ดาวเรือง หมดแล้วจ้า หมดแล้ว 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 หมดแล้วลูก หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยววันหลังค่อยกินใหม่นะครับ รู้ไหมครับ วันหลังค่อยกินใหม่นะครับ ไหนขอบคุณ FC ก่อน ขอบคุณยังไง สวยๆ ก่อน สวยๆ ก่อน ขอบคุณจ้า จ้า สวยๆ ก่อน จ้า สวยๆ กวัก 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 จ้า ขอบคุณนะครับ สำหรับกล้วยหวานๆ ของแม่ FC พี่พรสวรรค์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่พรสวรรค์และก็ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาสร้างบรรยากาศ สร้างรอยยิ้มให้กับครอบครัวพลายทองคำทุกๆ วันนะครับผม ทั้งพี่ทองและดาวเรืองก็ได้กินของอร่อยๆ หวานๆ ถูกอกถูกใจเขามากเลยนะครับผม FC ต่อจากนี้ไปก็ฝากแม่ FC ท่านใดที่มีงานเนาะ อยากได้ช้างไปร่วมพิธีมงคล ไม่ว่าจะเป็นงานบุญกฐินที่จะมาถึงนี้ บุญผ้าป่าหรือว่างานแต่งนะครับผม FC ก็ติดต่อมาที่หาพี่ทองได้นะ พี่ทองยินดีรับใช้พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม ติดต่อมาที่เบอร์โทรนะครับ 0959874591 หรืออีกเบอร์หนึ่งก็คือ อันนี้เบอร์ใหม่นะครับ เบอร์ใหม่นะ เบอร์มงคล เพิ่งจะเอามาใหม่ๆ นะครับ FC 0631466956 นะครับผม ก็ติดต่อมาได้ มี 3 เบอร์ หรือจะเบอร์เก่าก็ 0878733498 นะครับผม ยินดีรับใช้ ยินดีให้บริการพ่อพ่อแม่ FC นะครับผม ด้านบริการ ด้านรับใช้เป็นหน้าที่ของเรา ความประทับใจเป็นหน้าที่ของเจ้าภาพนะครับผม FC ด้านบริการเป็นของเรา ความประทับใจเป็นยกให้ทางเจ้าภาพนะครับผม อ่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ FC นะครับ FC ทุกท่านทุกคนก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ กดยอดซับให้ครอบครัวพลายทองคำด้วยนะครับ ยังไงก็ <coughs> ขอให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านทุกคนเด้อ ให้มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ รักพี่ทอง รักน้องดาวเรืองน้อยๆ แต่คอยรักนานๆ ฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีครับ ครับ